ในคลิปวิดีโอนี้ครับผมได้รวบรวม unit ที่เหมือนจะดี แต่ไม่มีคนใช้มาฝากไว้ให้กับทุกคนในคลิปนี้ครับสำหรับ unit ที่เหมือนจะดี แต่ไม่มีคนใช้คืออะไรครับ ต้องอธิบายให้ทุกคนฟังก่อนครับ ใน Toilet Tower Defense นี้ unit แต่ละตัวมีความสามารถที่แตกต่างกันออกไปครับผมมีข้อดีข้อเสียที่แตกต่างกัน แต่จะมี unit ประเภทหนึ่งครับแม้จะมีข้อดีมากเพียงใด แต่ต้องแลกกับข้อเสียอันใหญ่หลวงที่ไม่อาจจะให้อภัยได้แล้วทำให้ผู้คนส่วนใหญ่นั้น ไม่นิยมหยิบพวกเขาออกมาใช้งานกันนะครับรวมไปถึงปัจจัยบางอย่างด้วยนะครับจึงทำให้กำเนิดเกิดเป็นคอนเทนต์ของเราในคลิปวิดีโอนี้ครับกับ 5 unit ที่เหมือนจะดีแต่ไม่มีคนใช้ unit ที่ 1 Secret Agent หนึ่งใน unit ระดับ Legend ที่น่าเศร้าที่สุดตลอดกาลครับผม Secret Agent นี้ครับแม้ตัวของเขาจะเป็นระดับ Legend ก็จริงครับแต่มีราคาขายที่ต่ำเตี้ยเลี่ยดินมากๆครับเมื่อนำไปเปรียบเทียบกับ unit ที่เป็นระดับ Legend ด้วยกันที่มีราคาขายเฉลี่ยอยู่ที่ประมาณ 100 gem นะครับแต่ว่าตัวของเขานั้นไม่ถึง 100 gem นะครับราคารับซื้อใน Trading Plaza ที่ผมพบเห็นเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 40 หรือว่า 50 gem เท่านั้นเองนะครับหรือเพื่อนๆจะลองไปดูใน Trading Plaza ก็ได้นะครับเราจะพบเห็นได้ทั่วไปเลยว่าคนส่วนใหญ่นั้น Talk and Trade No Secret ครับเทรดตัวอะไรก็ได้ที่เป็นระดับ Legend ที่ไม่ใช่ Secret Agent นะครับค่าความต้องการในตลาดนั้นต่ำจึงทำให้ราคาของ unit ตัวนี้ต่ำลงไปด้วยนะครับและเพราะอะไรล่ะที่ทำให้ค่าความต้องการในตลาดนั้นต่ำได้มากขนาดนี้ครับสำหรับ Secret Agent นั่นก็เป็นเพราะว่าความสามารถของเขาเองล้วนๆนะครับทุกคนครับเรามาดูความสามารถกันก่อนครับ damage 100,000 up max 200,000 cooldown 60 up max 30 DPS 1666.6 up max 6,666.6 และจะมีการโจมตี 8 up max 12 ครับ ถ้าถามเพื่อนๆดูจากคุณสมบัติตรงนี้เลยอะไรคือข้อเสียของ Secret Agent นะครับคำตอบก็คงจะเหมือนกันครับผมในเรื่องของ cooldown นั่นเอง เป็น unit ที่มี cooldown นานมากๆนะครับผมนานที่สุดภายในเกมแล้วนะครับแต่ unit ตัวนี้มันแตกต่างจาก unit ตัวอื่นครับ มันถูกออกแบบมาไม่ให้เหมือนกับ unit ตัวอื่นครับ รวมไปถึงรูปแบบการเล่นด้วยนะครับ ก่อนหน้านี้ผมพยายามจะค้นหาวิธีว่า unit ตัวนี้เนี่ยมันสามารถนำไป combo กับ unit ตัวไหนได้ดีที่สุดนะครับ ได้ลงตัวมากที่สุด ผมลองหมดทุก unit แล้วนะครับ ผลลัพธ์ออกมาเหมือนเดิมทุกครั้งครับ ไม่มี unit ตัวไหนเลยเข้ากับ Secret Agent ได้ดีที่สุดนะครับ เพราะว่า Secret Agent นี้สามารถเข้าได้กับทุกตัวนะครับ เพื่อนๆจะเล่น Secret Agent เหมือนกับ unit ตัวอื่นไม่ได้นะครับผมสำหรับ Secret Agent นี้มันจำเป็นอย่างยิ่งเลยที่จะต้องมีเทคนิคในการเล่นนะครับ ผมไม่เคยรู้มาก่อนว่า Secret Agent สามารถทำแบบนี้ได้ด้วย ในการวาง unit ตัวอื่นเนี่ยเราวางตำแหน่งที่ต้องการแล้วก็อัปเกรดได้เลยนะครับผมแต่ไม่ใช่สำหรับ Secret Agent ครับถ้าเราทำแบบนั้นรูปแบบการเล่นของเกมมันจะเสียนะครับก่อนหน้านี้ผมไปลงโหมด Nightmare กับเพื่อนอีก 3 คนที่ไม่เคยรู้จักกันมาก่อนครับหนึ่งในนั้นมีคนที่เขาใช้ Secret Agent ครับผมกับเพื่อนอีก 2 คนอยู่กองหน้านะครับคอยดักบอสนะครับผมจัดการมอนต่างๆที่หลุดออกมาครับปรากฏว่ามีบอสหลุดไปด้านหลัง 8 ครั้งครับผมและเพื่อนคนนั้นที่เขาใช้ Secret Agent เนี่ย เขาสามารถดักบอสทุกครั้งที่หลุดไปด้านหลังได้ครับ จะบอกว่า Secret Agent คือ the แบกของทีมที่แท้จริงก็ว่าได้ครับผม หรือจะบอกว่านี่คือหนึ่งในผู้รักษาประตูที่ดีที่สุดตลอดกาลก็ใช่นะครับทุกคน วิธีการเล่น Secret Agent เลยก็คือ เราจะต้องวางตำแหน่งที่บอสหลุดมานะครับผมวางดักบอสไป bloxth.com กับโปรโมชั่นใหม่ลด 50% ไปที่หน้าเว็บไซต์กันเลยครับ Robux ราคาถูกไม่มีขั้นต่ำ gem และ game pass ผ่านระบบซื้อขายอัตโนมัติ มีมินิเกมที่แจกรางวัลใหญ่ และบัญชี VIP ในราคาถูกสุดๆ อย่าพลาดโอกาสนี้ เราวางแล้วใช้งานแล้วขายทิ้งเลยนะครับทุกคนเราจะวางขายวางขายวางขายแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับจัดการบอสทุกตัวที่หลุดมาแล้วจะสามารถจัดการได้สำเร็จนะครับเพราะว่า damage ของ Secret Agent เขาเยอะอยู่แล้วนะครับทุกคนเราจะไม่วางแล้วก็อัปเกรดนะแล้วก็จะไม่วางดักไกลด้วยนะครับวางดักที่ผมหมายถึงเนี่ยหมายถึงว่าจังหวะที่บอสมาแล้วเนี่ยเราจะดักแค่นิดนึงครับดักเพื่อไม่ให้โดน stun แค่นั้นเองนะครับประมาณวิหนึ่งน่าจะได้นะครับผมเราจำเป็นที่จะต้องอาศัยประสบการณ์ด้วยนะครับในการใช้งาน Secret Agent นี้จะต้องรู้ความสามารถของเขาบวกกับความสามารถของบอสแต่ละตัว แล้วก็คำนวณในเรื่องของ HP ของบอสที่หลุดมาด้วยนะครับและนี่ก็เป็นหนึ่งใน unit ที่เหมือนจะดีแต่ไม่มีคนใช้ครับ unit ที่ 2 Love Scientist Cameraman unit ตัวนี้ก็เป็นอีกหนึ่งตัวที่น่าเศร้ามากๆครับผม และแถมตัวของเขานั้นยังเป็น Exclusive ด้วยนะครับทุกคนราคา 199 Robux ต่อกล่องนะครับ ถ้าเพื่อนๆดวงดีก็จะเปิดได้เจ้า Love Scientist Cameraman นะครับผมจะบอกว่าดวงดีก็คงจะไม่ใช่นะครับ ต้องบอกว่าดวงร้ายซะมากกว่าครับ 29%เนี่ยครับ ถ้าแลกมากับความสามารถของเขาแล้วบอกเลยว่าเป็นอะไรที่ไม่คุ้มมากๆครับ ตอนแรกผมคิดว่านี่คือกิจนะครับทุกคน แต่ปรากฏว่าไปเล่นในเกมจริงๆเนี่ยไม่ใช่กิจครับ ไม่ใช่ความผิดพลาดจากเกมแต่อย่างใด แต่เป็นความตั้งใจของผู้พัฒนาล้วนๆครับผม แล้วมาดูความสามารถกันก่อนครับทุกคน damage เริ่มต้น 40 up max 100 cooldown 0.5 up max 0.2 DPS 80 up max 500 แล้วจะมีการโจมตี 14 up max 20 ครับ มีความสามารถพิเศษเพิ่มเข้ามาอีกหนึ่งอย่างคือ Healing Factor ครับ ฟังตรงนี้เหมือนจะดี แต่พอไปเล่นในเกมอีกที ขอไม่ใช้ก็แล้วกันนะครับผมใช้แค่ครั้งเดียวก็เกินพอครับสำหรับ unit ตัวนี้ และมีข้อจำกัดอันใหญ่หลวงเลยก็คือ วางได้แค่ตัวเดียวเท่านั้นนะครับผมทุกคน ความสามารถในการ heal ของเขาเนี่ย ต้นเกม 5 up max 20 นะครับ มันไม่เพียงพอต่อการ heal ฐานจริง ๆ ครับทุกคน 29%นะครับ อัตราในการออก ถ้านำมาเปรียบเทียบกับกล่อง Exclusive Spider ตรงเนี้ย ผมบอกเลยว่ากล่อง Exclusive Spider 29.9%ตรงนี้ยังดีซะกว่านะครับผม ถ้านำมาเปรียบเทียบกับ 2 ตัวนี้ 2 ตัวนี้เปรียบเทียบกันโอเค Camera Spider ดีกว่าเจ้า Speaker Spider ครับ แต่ Exclusive Scientist ตรงนี้นะครับผม Scientist Cameraman กับ Lab Scientist Cameraman ถ้าให้เพื่อนๆเลือกระหว่าง unit 2 ตัวนี้ เพื่อนๆจะเลือกตัวไหนกันครับ ผมเชื่อว่าคนส่วนใหญ่ 99.9% จะต้องตอบว่า Scientist Cameraman นะครับผมใช่แล้วนะครับผม Scientist Cameraman ยังมีประโยชน์มากกว่า Love Scientist Cameraman นะครับผมไม่ได้บอกว่า Love Scientist Cameraman ไม่มีประโยชน์นะ ผมแค่บอกว่า Scientist Cameraman มีประโยชน์มากกว่านะครับช่วยในเรื่องของการฟาร์มเงินนะครับแต่สำหรับ Love Scientist Cameraman นี้ไม่ได้ช่วยในเรื่องของการฟาร์มเงินครับช่วยโจมตีกับมี Healing Factor เท่านั้นเองนะครับผู้เล่นมือใหม่ก็จะนิยมใช้ unit ตัวนี้ แต่ไม่ใช่สำหรับมือเก่าอย่างแน่นอนนะครับมันก็เหมือนกับการที่เพื่อนๆดื่มนมสักยี่ห้อหนึ่งนะครับผมในนมนั้นมีแคลเซียมแต่แคลเซียมมันไม่มากพอฮะทุกคนนะฮะนึกภาพออกใช่ไหมครับเหมือนกับเจ้า Love Scientist Cameraman ตัวนี้เลยนะครับผมก็หวังว่าภายภาคหน้าจะมีการ buff นะครับนี่ก็เป็น unit อีกหนึ่งตัวที่เหมือนจะดีแต่ไม่มีคนใช้ครับ unit ที่ 3 Dancing Speaker Woman อีกหนึ่ง unit นะครับผมที่ได้รับความนิยมครับอยู่ระดับกลางๆไปทางน้อยนะครับสำหรับ unit ตัวนี้ ตอนที่อัปเดตเข้ามาเนี่ยผมให้ความหวังไว้สูงมากๆครับว่า Dancing Speaker Woman มันจะเป็นตัวที่โหดมากๆนะครับเพราะว่าผมเห็นคลิปต้นฉบับ Skibidi แล้วนะครับความสามารถเขาโหดนะเขาสามารถฆ่าบอสใหญ่ๆอย่างพวก Toilet ได้นะครับแต่พออัปเดตเข้ามาในเกมจริงๆนะครับผมความสามารถนี้จะสุดก็ไม่สุดจะอ่อนก็ไม่อ่อนนะครับอยู่ทางกลางไปทางอ่อนซะมากกว่านะครับ damage เริ่มต้น 600 up max 5,000 ครับ cooldown 3 up max 1 DPS 200 up max 5,000รัศมีการโจมตี 8 up max 15 ครับ ถ้าเราดูจากคุณสมบัติตรงนี้เนี่ยมันอยู่ระดับกลางๆเนาะเป็นตัวเอาไว้ดักบอสอะไรแบบนี้นะครับผมมันใช้ได้นะทุกคนนะไม่ใช่ว่าใช้ไม่ได้นะครับแต่ว่าคนส่วนใหญ่ก็จะไม่ค่อยนิยมสักเท่าไหร่เนื่องจากว่ามันทำ combo ยากนะครับผมเป็นอีกหนึ่งตัวเลยที่ว่าทำ combo ยากฮะหรือว่าการทำ combo ของเขาเนี่ยมันมีตัวที่ดีกว่านะครับอย่างเช่นตัวที่อัปเดตเข้ามาใหม่อย่าง Jetpack นะทุกคนครับมันจะทำ combo ได้ดีกว่า แล้วก็มี damage มี DPS ที่มากกว่านะครับผมหรือว่าเราจะใช้ Jetpack Cameraman ตัวเติมนะครับที่เอาตัวฟรีไปแลกมาก็ได้นะครับผมเพื่อนๆดูในเรื่องของ cooldown นะเท่ากันเลย แต่ว่า DPS กับ damage เนี่ยมันต่างกันมากนะครับผมว่า damage เนี่ยสามารถมาชดเชยในส่วนของ DPS ได้ หรือว่าจะเป็น DPS มาชดเชยในส่วนของ damage ได้นะครับแต่ไม่ใช่สำหรับ Dancing Speaker Woman นะครับ Dancing Speaker Woman นี่เองครับมันอยู่ระดับกลางๆครับแถมรัศมีก็น้อยอีกครับมันจึงทำให้ unit ตัวนี้เนี่ยเป็นอีกหนึ่งตัวที่เหมือนจะดีแต่ไม่มีคนใช้ครับ unit ที่ 4 Titan Cinema สำหรับ Titan Cinema นี้เป็นระดับ Mythic นะครับผมเมื่อพูดถึงระดับ Mythic ทุกอย่างมันลงตัวแล้วจริงๆครับอัพวอตเดี๋ยว Titan Cinema ผมหายอ๋อลืมไปย้ายของไปอีก ID หนึ่งนะครับทุกคนไม่เป็นไรครับรูปมาครับผมเราดูจากคุณสมบัติหรือว่า status ของเขาตรงนี้นะครับผมไม่ว่าจะเป็น damage cooldown DPS รวมไปถึงรัศมีการโจมตีทุกอย่างมัน perfect สมบูรณ์แล้วนะครับสมกับเป็นระดับ Mythic ว่าอย่างนั้นเถอะนะครับผมเป็นตัว AOE ที่โจมตีดีที่สุดนะครับไม่นับ Spider TV นะครับทุกคนถ้า damage หรือว่า DPS มากกว่านี้มันจะเกินหน้าเกินตา Spider TV เกินไป นะครับผมสำหรับ Titan Cinema นะครับแต่เมื่อเทียบกับความต้องการใน Trading Plaza นะครับสำหรับ Mythic ตัวนี้เป็นตัวที่มีความต้องการน้อยที่สุดในบรรดา Mythic นะครับเนื่องจากว่าความเสียหายอันใหญ่หลวงของเขาเนี่ยมันไม่ได้อยู่ตรงคุณสมบัตินะครับแต่มันอยู่ตรงเงินที่ใช้ในการอัปเกรดนั่นเองนะครับทุกคนนะนี่ไม่ใช่ระดับ Exclusive แต่เงินอัปเกรดพี่ Expensive มากๆครับผมบอกเลยว่าโคตรแพงครับทุกคนมันไม่มีตัวไหนที่ใช้เงินเยอะขนาดนี้แล้วนะครับเมื่อนำไปเปรียบเทียบกับระดับ Mythic ด้วยกันเนี่ยอย่างอัปเกรด Titan Cameraman หรืออัปเกรด Titan Speakerman หรือว่าจะเป็นตัวใหม่ที่เพิ่งอัปเดตเข้ามานะครับอย่าง Glitch Cameraman เนี่ยฮะทุกอย่างมันใช้เงินน้อยมากนะครับผมทุกตัวมันสมเหตุสมผลแต่ว่าตัวเนี้ยมันใช้เงินเยอะเกินไปครับด้วยความที่ว่าพอใช้เงินเยอะเราจะนำไปจัดเซตจัดทีม combo เนี่ยในด่านต่างๆเนี่ยถ้าเราใช้เงินที่มีไปลงกับ Titan Cinema หมดนะครับผม unit ตัวอื่นที่เราใช้มันก็จะอัปเกรดไม่สุดครับทำให้ damage เดี่ยวในการโจมตีก็จะไม่เพียงพอครับ damage มันก็จะไปตกอยู่ที่ตัวนั้นหมดนะครับถามว่ามันเล่นได้ไหมมันเล่นได้นะครับแต่จะใช้ในการผ่านด่านยากสักนิดหนึ่งนะครับเพราะฉะนั้นมันจะมีตัวเลือกที่ดีกว่าครับถ้าเราใช้ Titan Cinema นะครับผมตัวอื่นใช้เป็น Legend โอเคได้นะครับแต่ถ้าเราใช้อัปเกรด Titan Cameraman หรือว่าอัปเกรด Titan Speakerman เนี่ยเราจะใช้เป็น Titan Cinema เนี่ยมันจะไม่ได้นะครับมันอาจจะได้แหละทุกคนแต่ว่าการผ่านด่านเนี่ยมันจะใช้เวลานานนะครับผมมันจะมีสูตรที่แบบดีกว่านั้นเยอะนะครับเพราะฉะนั้นนี่ก็เป็นอีกหนึ่ง unit นะครับผมที่เหมือนจะดีแต่ไม่มีคนใช้นะครับผมและ unit สุดท้ายที่ไม่ท้ายสุดนี้ unit ที่ 5 คือผมยกให้กับเพื่อนๆทุกคนที่ดูคลิปวิดีโอนี้อยู่นะครับเพื่อนๆลองคอมเมนต์บอกผมไว้ใต้คลิปนี้หน่อยครับว่า unit ที่เหมือนจะดีแต่ไม่มีคนใช้สำหรับเพื่อนๆนี้มีตัวอะไรกันบ้างครับผมและคลิปวิดีโอนี้ก่อนจากกันไปผมฝากกดติดตามเป็นกำลังใจในการทำคลิปให้กันด้วยนะครับ